สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชชัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ ชุดช่วยเหลือประชาชน เข้าให้การช่วยเหลือรถบรรทุกน้ำมันของบริษัท พี ที จี Logistics ซึ่งประสบอุบัติเหตุเสียหลักลื่นลงข้างทาง โดยได้ดำเนินการช่วยเหลือลากจูงนะคะ ขึ้นจากข้างทางเป็นที่เรียบร้อย ณ ถนนสายอำเภอเขาสมิง อำเภอบ่อไร่ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก ขออภัยค่ะ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามนะคะ มาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ณ สถานประกอบการ พร้อมกับประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับทราบ เพื่อที่จะเป็นการลดอัตราเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ